ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะก็ มาเจอกับพี่กระต่ายนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ขอแนะนำตัวก่อน พี่ชื่อพี่กระต่ายนะคะ ก็ใช้นามแฝงเนาะ เป็นนามแฝงตามรูปโปรไฟล์ใน Facebook ละกัน พี่กระต่ายจบเภสัชศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ อยากเป็นสุดยอดคนจำเก่งไม่ยาก เริ่มมาทำความเข้าใจกับสมองของตัวเอง มาศึกษาสมองว่าทำยังไงอ่ะถึงจะจำเนื้อหาหลักๆได้หมดอ่ะ มันจะทำยังไงดี ก็เลยพบว่าจริงๆสมองของคนเราเนี่ยชอบอะไรก็ตามที่เป็นรูปภาพ มีสีสัน มีการเชื่อมโยง แล้วพอทีนี้ก็เลยไปเปิดดูหนังสือที่จะต้องสอบ โอ้โห ตัวหนังสือทั้งนั้นเลยภาษาอังกฤษอีกต่างหาก มาเป็นพืบๆ มันไม่มีการเชื่อมโยงหรือว่าการแบ่งหมวดหมู่เลย ก็เลยรู้แล้วว่าทำไมตอนสอบรอบแรกไปสอบไม่ผ่าน เพราะว่าเราเนี่ย ไม่ได้โฟกัสอะไรที่มันเป็นจุดหลักๆเลย แต่ว่าไปอ่านเก็บทั้งหมดเลย ซึ่งมันผิดหลักการของสมอง ต้องทำความเข้าใจกับสมองของเราเองก่อนว่าสมองเราชอบอะไรที่มันเป็น รูปภาพ และยิ่งมีสีสันเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย สมองจะชอบ แล้วยิ่งมีการเชื่อมโยงมา อย่างเช่นว่าถ้าพี่กระต่ายบอกว่า คน กระป๋อง ยาสีฟันนก ให้น้องๆท่อง คนกระป๋องยาสีฟันนก คนกระป๋องยาสีฟันนก ท่องไปสักพรุ่งนี้มาถามก็ลืมละ เอ๊ะ คนละกระป๋องละอะไรนกนะ เอ้ยจำไม่ได้ แต่ถ้า เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นความจำ โดยแบบในแบบที่สมองเนี่ย ชอบ ก็คือว่าให้นึกภาพลองนึกภาพดูว่ามีคนถือกระป๋องน้ำนะ แล้วก็ถือยาสีฟัน แล้วก็เงยหน้ามองนก พอผ่านไปอีก1วัน อ๋อ คนถือกระป๋อง ถือยาสีฟันเงยหน้ามองนก จำได้แล้วคนถือกระป๋อง ยาสีฟันเงยหน้ามองนก สมองมันจะเกิดการเชื่อมโยงว่า มีรูปภาพ มีสีสัน มีสิ่งต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็จะเกิดเป็นความจำระยะยาวมากกว่าความจำระยะสั้นอย่างเงี้ยค่ะ จุดตรงนี้ก็เลยทำให้พี่กระต่ายเนี่ย มาเหมือนเป็นคนที่สร้างเอาข้อมูลที่มันดูเยอะๆเลยเนี่ย มาสร้างในรูปแบบของ Mind Map เอามาแบ่งกลุ่ม เอามาเพิ่มสีสัน เอามาใส่สี ทำให้เกิดการเชื่อมโยง เพราะว่า ใครๆก็ตาม หรือว่ารุ่นน้อง หรือว่าพี่ๆที่เคยสอบไปแล้วก็ตามเนี่ย สอบ MCQ ก็จะรู้ว่าเวลามันเหลือน้อยมาก มันไม่ทันหรอกที่จะแบบว่ามานั่งทำ Mind Map ทีละอัน มาเติมสี มาใส่รูป ตรงนี้เองเนี่ย พี่กระต่ายก็เลยรับหน้าที่นี้มาทำให้เพื่อที่จะให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนสอบผ่าน MCQ ไปด้วยความง่ายดายซึ่งความง่ายดายมันคือ easy มันไม่ยากหรอก แต่ขึ้นอยู่กับว่า เรารู้หรือยังว่าสมองเราต้องการความจำความเข้าใจแบบไหน ค่ะ ค่ะ เราก็มาเริ่มต้นกันเลยที่ภาพรวมของโรคความดันโลหิตสูง หรือที่เราก็เรียกว่า Hypertension เนาะ ซูมเข้ามาดูกันเลย อันนี้จะเป็นภาพโดยรวมของโรค Hypertension Hypertension โดยทั่วไปแล้วเนี่ย มันเป็นยังไงนะ เอ๊ะ แล้วมีใครเข้ามาเกี่ยวข้องนะ อ๋อ JNC7 ใช่ไหม แล้วสมุนไพรที่ใช้รักษาล่ะ คืออะไร เดี๋ยวเราก็จะมาเรียนรู้กัน เอ๊ะ แล้ว goal ของโรค Hypertension เนี่ย target มีเท่าไหร่ แล้วการรักษาเขาจะเริ่มต้นรักษาให้ยากับผู้ป่วยเนี่ย ต่อเมื่อไหร่กันนะ งั้นเราก็มาดูกันก่อนเลยนะคะว่าคนปกติทั่วไปเนี่ยความดันโลหิตเขาเป็นยังไง ก็คืออยู่ในระดับประมาณ 120/80 ไม่เกินไปกว่านี้ แต่ว่าถ้าคนที่ความดันโลหิตสูงล่ะ เป็นยังไง เราก็มาดูกัน JNC7 นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็มันก็ย่อมาจาก The Seven Report of the Joint National Committee on Prevention, Detection, Evaluation and Treatment of High Blood Pressure ชื่อย่อก็คือ JNC7 ก็เป็นสมาคมสหพันธ์อะไรของเขาเนี่ยที่เกี่ยวกับการ ตั้ง กฎเกี่ยวกับความดันโลหิตสูงเนี่ยเขาก็มาแบ่ง stage ของผู้ป่วยความดันโลหิตสูงไว้ เป็นดังนี้ ถ้าผู้ป่วยอยู่ในขั้น P hypertension ก็คือความดันจะอยู่ในระดับ 120/80 stage ที่ 1 140/90 stage ที่ 2 160 100 ตรงนี้ต้องจำเลยนะคะ เน้นไว้ว่าต้องจำเลย เพราะว่าบางทีเนี่ยข้อสอบก็จะออกมาถามว่า ผู้ป่วยนาย A ความดันโลหิต 150/90 อยู่ใน stage ไหน เราก็ต้องยึดถือตาม JNC7 แต่พอมาจำอย่างนี้ โอ้โหจำ โอ้ตั้ง 6 ตัวแน่ 120 80 140 โอ้ย สมองก็รู้สึกว่าจำยากอะทำยังไงดีจะให้จำได้ จำอย่างนี้เลยค่ะ JNC7 ใช่ไหม Pre 1 2 12 14 16 เห็นไหมว่ามันห่างกันทีละ 2 12 14 16 แล้วตัวหลังล่ะ 8 9 10 ไหนลองท่องพร้อมๆกันสิ P 1 2 12 14 16 8 9 10จำง่ายกว่ามานั่งท่อง 120 80 140 90 สมองบอกโอ๊ยฉันปวดหัวฉันไม่ยอมจำ แต่ถ้าเปลี่ยนการท่องใหม่เป็น P 1 2 12 14 16 8 9 10 สมองบอกอุ๊ยจำง่ายละ ทีนี้ข้อสอบบางทีเขาก็จะมาถามว่า ผู้ป่วยความดันโลหิตสูง 160 90 จะอยู่ใน stage ไหน อย่าเพิ่งดูนะคะ อย่าเพิ่งดูคำตอบ เขาบอกว่าให้ยึดตาม stage ที่สูงกว่า ดูตัวแรก 160 ตัวแรกอยู่ในไหน stage 2 ส่วน 90 อยู่ใน stage 1 ให้ยึดตาม stage ที่สูงกว่า ดังนั้นเนี่ย stage ที่สูงกว่าคือ stage ที่ 2 ก็คือตัว 160 คนไข้นาย A ก็เลยอยู่ใน stage ที่ 2 ตาม JNC 7 Guideline นะคะ แล้วทีนี้ปุ๊บ เราก็ข้ามมาดูฝั่งนี้ แล้วคนไข้ที่เป็นความดันโลหิตสูงเนี่ย goal ของ Hypertension Target อยู่ที่เท่าไหร่ ตัวนี้ก็ต้องจำเพราะว่าออกข้อสอบทุกปี เกือบทุกปีก็ว่าได้ 99.99% ออกเนาะ คนไข้ทั่วไป ความดันโลหิตควรจะต่ำกว่า 140/90 มิลลิเมตรประหลอด แต่ถ้าคนไข้เบาหวานหรือคนไข้โรคไต ความดันโลหิตควรจะต่ำกว่า 130/80 มิลลิเมตรประหลอด ส่วนใหญ่เนี่ยของคนไข้ทั่วไปสภาก็ไม่ค่อยออกหรอก เพราะยังไงเราก็รู้ 140 90 คนต่ำกว่านี้ แต่สภาจะชอบออกตัวนี้ คือคนไข้เบาหวานกับคนไข้โรคไต สภาก็จะถามว่าคนไข้เป็นโรคเบาหวานบวกนู่นนี่ ความดันโลหิต โก คือเท่าไหร่ ก็ต้องตอบ 130 80 คนไข้มีภาวะหัวใจนู่นนี่บวกเป็นโรคไต ดังนั้นเนี่ยความดันโลหิตของคนไข้คนนี้ควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ ก็ต้องตอบ 130 80 แต่ถ้าสภาหลอกมาบอกว่าคนไข้โรคหัวใจ คนไข้โรคเกาต์ แล้วคนไข้เป็นความดัน โกของความดันควรจะเท่าไหร่ ต้องตอบ 140 90 นะคะ อย่าไปโดนเขาหลอก เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนไข้เนี่ยไม่ได้เป็นโรคเบาหวาน แล้วก็ไม่ได้หรือว่าไม่ได้เป็นโรคไต ดังนั้นตัวนี้ก็ตัดไปก็ตอบ 140 90 เรามาดูต่อในส่วนของสมุนไพรที่ใช้รักษาความดันโลหิตสูงได้ก็มี หญ้าหนวดแมว หญ้าดอกขาว ระย่อมน้อย ฟ้าทลายโจร ขลู่ อันนี้ก็ต้องจำ ออกข้อสอบด้วย ออกล่าสุดตัวนี้เลย ขลู่ ใช้รักษาความดันโลหิตสูง ชื่อก็ไม่ค่อยได้จำกันหรอก ส่วนใหญ่จะจำหญ้า หญ้า หญ้ามีอะไรบ้าง หญ้าหนวดแมว นี่ทำไมถึงเรียกว่าหญ้าหนวดแมว เห็นไหม ตัวนี้เลยเอารูปมาให้ดู เห็นไหม หนวดแมวเหมียว เหมือนกันเลย หนวดแมวเหมียว เขาก็เลยเรียกว่าหญ้าหนวดแมว จำรูปไว้ก็ได้ จำเป็นรูป ตรงนี้ หญ้าดอกขาว ไม่มีรูปให้ก็จำไปเลยว่าหญ้าดอกขาว ระย่อมน้อย มีรูปมาให้ดู เพราะว่าบางทีสมองก็ชอบจำเป็นรูป อ๋อ นี่ไงระย่อมน้อย ฉันจำได้ว่าตัวนี้รักษาความดันโลหิตสูงได้ ฟ้าทลายโจร ก็รักษาความดันโลหิตสูงได้ แล้วก็ตัวซ้ายก็คือครู ชื่อเหมือนไม่น่าจะใช้รักษาความดันโลหิตสูงได้ แต่ก็ใช้ได้ ดังนั้นก็ควรที่จะจำไปนะคะ หัวข้อตรงนี้การรักษาคนไข้ความดันโลหิตสูง จะเริ่มรักษาเมื่อไหร่ จะเริ่มให้ยาเมื่อไหร่ ถ้าคนไข้ไม่มีโรคอื่นร่วมเลย ให้รักษาตอนที่ stage ที่1 stage ที่1เท่าไหร่นะ 140 90 แต่ถ้าคนไข้มีโรคอื่นร่วม ให้กินยาตอน pre hypertension เลย pre เท่าไหร่นะ อ๋อ 12 8 120 80 ตัวอย่างเช่น คนไข้เป็นโรคความดันโลหิตสูง บวกกับ MI เป็น MI ด้วยดังนั้นเราต้องมาดูที่มีโรคอื่นร่วม ถ้าคนไข้มีความดัน 120 80 ต้องกินยาไหม ต้องกินยาเพราะว่าถึงเกณฑ์แล้ว แต่ถ้าคนไข้ Hypertension บวก MI แต่ความดันเขาแค่ 110 70 เอง ก็ยังไม่ต้องกินยา โอเค ทีนี้เราก็กลับมาสรุปรวมภาพรวมก่อนของ Hypertension เราจะต้องจำอะไรบ้าง Hypertension เลย จำ stage ของ JNC7 Pre 1 2 3 12 14 16 8 9 10 Go Hypertension คนไข้ทั่วไป 140 90 คนไข้เบาหวานกับไต 130 80 สมุนไพรมีอะไรบ้าง เอาหญ้าอะไรบ้างล่ะ หญ้าหนวดแมว หญ้าดอกขาว ระย่อมน้อย ฟ้าทลายโจร ครู สุดท้ายเลย มาเริ่มรักษากัน เราจะเริ่มรักษาคนไข้ Hypertension เมื่อไหร่ ถ้าไม่มีโรคอื่นร่วม stage 1 ถ้ามีโรคอื่นร่วม Pre จบค่ะอันนี้
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
강남스타일. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 오빤 강남스타일. Sexy lady.